เจ้าหน้าที่ได้ตรวจหาเชื้อเชิงรุกหลังพบตำรวจติดเชื้อรวม 3 รายค่ะ เมื่อช่วงบ่ายวันที่ 17 กันยายน 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่บริเวณแฟลตตำรวจหมู่บ้านชะอำจังหวัดเพชรบุรี เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขเทศบาลเมืองชะอำและอสม.ลงพื้นที่ตรวจหาเชื้อเชิงรุกข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรชะอำและครอบครัวจำนวนกว่า 30 ราย หลังพบคลัสเตอร์ใหม่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน 2 นาย และเจ้าหน้าที่จราจร 1 นายของสถานีตำรวจภูธรชะอำรวม 3 นาย โดยเจ้าหน้าที่ได้ส่งตัวข้าราชการตำรวจ 3 นาย ที่ติดเชื้อไปรักษาที่โรงพยาบาลสนามในพื้นที่อำเภอบ้านแหลม พร้อมให้ครอบครัวข้าราชการตำรวจที่ติดเชื้อรักษากักตัวอยู่ที่บ้าน ตามมาตรการ Work from Home โดยจะมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขวิดีโอคอลตรวจเช็คอาการของครอบครัวของข้าราชการตำรวจทุกวัน วันละ 2 เวลาเช้าและเย็น ทุกวันจนครบกำหนด พร้อมนำอาหาร 3 มื้อมาให้ครอบครัวผู้ป่วยทุกวันจนกว่าจะหาย ขณะที่ทางด้านพันตำรวจเอกปัญญากุลไทยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชะอำเปิดเผยว่า หลังทราบผลว่าข้าราชการตำรวจชุดสืบสวน และจราจรในสังกัดติดเชื้อโควิด-19 จำนวน 3 นาย ตนได้เร่งประสานให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจหาเชื้อเชิงรุกข้าราชการตำรวจและครอบครัวที่ใกล้ชิด เพื่อหยุดยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อไม่ขยายเป็นวงกว้าง พร้อมกันนี้ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่มาทำการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อบนสถานีตำรวจภูธรชะอำทุกห้อง เพื่อสร้างความปลอดภัยให้แก่ข้าราชการตำรวจในการปฏิบัติงาน และสร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชนและนักท่องเที่ยว ที่เดินทางมาติดต่อข้าราชการบนสถานีตำรวจภูธรชะอำ